ฮัลโหลเรามาต่อกันเลยจ้าที่แบบจำลองอะตอมของคนต่อไปเนอะหลังจากที่เราไปพักเรื่องเบาๆสมองมากัน นานพอสมควรเกี่ยวกับพวกเรื่องสัญลักษณ์นิวเคลียร์อนุภาคมูลฐานในอะตอม blah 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 ทีนี้เราก็จะมาต่อกันที่แบบจำลองอะตอมของคนใหม่เลยก็คือ แบบจำลองอะตอมของโบนั่นเอง ก็น้องๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักหรือยังไม่เคยได้ยินชื่อของคุณโบนี้มาก่อน เพราะว่าในสมัยม.ต้นเนี่ยเขาก็จะสอนแค่ดอลตัน ทอมสัน แล้วก็รัตเทอร์ฟอร์ดเนอะโอเค ดังนั้นวันนี้แหละ พี่จะพาให้น้องๆไปรู้จักกับคุณนีลส์โบ โอเคนะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่ศึกษาแบบจำลองอะตอมแบบใหม่ เพราะว่านีลโบเนี่ยสนใจว่าอิเล็กตรอนเนี่ย มันเคลื่อนที่อยู่รอบนิวเคลียสยังไง โอเคนะ คือโบสงสัยว่าถ้าสมมติว่าเป็นตามแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ด คือยังไงนะ รัตเทอร์ฟอร์ดก็คือเป็นอย่างนี้ถูกป่ะ นิวเคลียสเล็กๆ แล้วก็มีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่รอบนิวเคลียสถูกป่ะ ทำไมอิเล็กตรอนถึงไม่ถูกดูดติดไปกับนิวเคลียสเลยล่ะ ถูกไหม เพราะว่าถ้าเกิดมีอิเล็กตรอนเพียงแค่ชั้นเดียวแบบเนี้ยเคลื่อนที่อยู่รอบนิวเคลียส อิเล็กตรอนเป็นประจุลบ นิวเคลียสเป็นประจุบวก ดังนั้นเนี่ยอิเล็กตรอนก็น่าจะถูกดูดติดเข้ามาสู่นิวเคลียสเลยถูกไหม ดังนั้นโบก็เริ่มสงสัย ก็คิดว่าเฮ้ออิเล็กตรอนเนี่ย มันโคจรอยู่รอบนิวเคลียสเพียงชั้นเดียวแบบนี้หรือเปล่านะ หรือว่าอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่แบบอื่น ทีนี้สิ่งที่โบศึกษาเนี่ย โบทำการศึกษา สเปกตรัม ของสารประกอบและธาตุ วันนี้เนี่ยเราก็จะมารู้ศัพท์คำใหม่กันก็คือคำที่เรียกว่าสเปกตรัมนั่นเอง โอเคนะอย่าเพิ่งตกใจไปสเปกตรัมไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะมารู้จักคำว่าสเปกตรัมเนี่ย เรารู้จักคำว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก่อนเลย คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นคลื่นที่ไม่ต้องอาศัย ตัวกลางในการเคลื่อนที่ โอเคนะ ตัวกลางก็อย่างเช่นพวกแบบ ของแข็งของเหลวแก๊สอะไรอย่างนี้เนี่ยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ มันก็สามารถถ่ายทอดจากแหล่งที่1ไปยังแหล่งที่2ได้ โอเคนะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นพวกแสงอาทิตย์นี่แหละ แสงอาทิตย์ก็ถือเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพราะว่าอะไร เพราะว่าแสงอาทิตย์ต้องส่องจากดวงอาทิตย์มาจนถึงพื้นโลกเลยถูกไหม ซึ่งในอวกาศเนี่ยก็เป็นสุญญากาศถูกป่ะ ถ้าเกิดแสงอาทิตย์ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ ป่านนี้มันก็คงจะเคลื่อนที่มาไม่ถึงเราอย่างแน่นอนถูกไหม งั้นความรู้นอกโต๊ะอีกนิดนึงแล้วกัน คือถ้าไม่ตรงข้ามกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย ถ้าตรงข้ามกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเราจะเรียกว่าคลื่นกล คลื่นกลก็คือยังไงนะต้องอาศัยตัวกลางถูกปะ ตัวกลางในการเคลื่อนที่ ตัวกลางในการเคลื่อนที่ตัวอย่างเช่นคลื่นเสียงเป็นต้น ก็จะเห็นว่าถ้าสมมติว่าเราไปพูดกันในอวกาศเนี่ยเราก็จะไม่ได้ยินเสียงของอีกคนหนึ่งโอเคนะดังนั้นเสียงเนี่ยจะต้องเป็นคลื่นที่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นอากาศหรือจะเป็นของแข็งหรือจะเป็นน้ำก็ตาม ทีนี้เราลองมาดู นิดๆหน่อยๆหน่อยละกันว่าคลื่นเนี่ยมันเป็นยังไงเราเคยถ้าสมมติพี่ให้เราวาดรูปคลื่นเนี่ยเราจะวาดยังไงเอ่ย อันนี้สมมติเป็นแกนการเคลื่อนที่ คลื่นก็คือต้องเป็นอย่างนี้ใช่ปะ ดึงดึงดึงไปเรื่อยถูกปะ แหมมีใครไม่เคยเห็นรูปนี้บ้างไม่เป็นไรใครไม่เคยเห็นก็มาเห็นที่นี่ที่แรกโอเคนะ เราจะเรียกจุดที่สูงสุดตรงนี้ว่าสันคลื่น เราจะเรียกจุดที่ต่ำสุดตรงนี้ว่าท้องคลื่น โอเคนะหนึ่งลูกคลื่นเนี่ยก็คือ เราวัดจากจุดจุดหนึ่ง จนกระทั่งมันไปกลับไปหาจุดจุดเดิมเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นหนึ่งความยาวคลื่น โอเคนะ วัดจากตรงนี้ไปยังตรงนี้ นี่คือหนึ่งความยาวคลื่นถามว่าความยาวคลื่นถ้าวัดอย่างนี้จะวัดได้ไหมจากสันคลื่นไปสันคลื่นอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งความยาวคลื่นเหมือนกันนะ มันก็จะต้องมีค่าเท่ากัน เราแค่วัดจากจุดหนึ่งจุดหนึ่งไปยังจุดจุดเดิมในคลื่นลูกต่อไป โอเคนะโดยที่ความยาวคลื่นเนี่ยเรามักจะให้ใช้สัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์มีใครรู้บ้างสัญลักษณ์แลมดาโอเคนะเป็นเขียนอย่างนี้ อ่านว่าแลมดา แลมดา โอเคนะแลมอันนี้คือปอปลากรันแลมดา ทีนี้มันจะมีคำอีกสองคำที่เราจะต้องรู้คือความถี่ และคาบ โอเคนะความถี่เนี่ยเราจะดูว่า ใน1วินาทีเนี่ย คลื่น สามารถเคลื่อนที่ไป กี่ลูกคลื่น กี่ลูกคลื่นก็คือ ไอ้หนึ่งความยาวคลื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งลูกคลื่น โอเคนะ โอเคนะ ความถี่ก็คือใน1วินาทีเนี่ยจะมีกี่ลูกคลื่น โอเคเก็ตนะอันนี้คือเซตเป็น1วินาทีเอาไว้1วินาทีมีกี่ลูกคลื่น โอเคนะต่อมาถ้าเป็นคาบคือจะกลับกันถ้าคาบคือ1ลูกคลื่น จะต้องใช้เวลา เคลื่อนที่ กี่วินาที โอเคนะ ถ้าคาบจะกลับกันคือ 1 ลูกคลื่น 1 ลูกคลื่น จะใช้เวลาในการเคลื่อนที่กี่วินาที โอเคนะ งงปะงงปะเนี่ย ความถี่คืออะไรนะ ความถี่ 1 วินาทีเคลื่อนที่ได้กี่ลูกคลื่นแต่ถ้าคาบเนี่ยคือ 1 ลูกคลื่นใช้เวลาเคลื่อนที่กี่วินาที S นี่คือวินาทีนะย่อมาจาก second โอเคนะ งงไหมตรงนี้เรียกว่าอะไรสันคลื่น ตรงนี้เรียกว่าท้องคลื่น ถ้าลากจากสันคลื่นไปสันคลื่นจะเรียกว่าอะไร 1 ความยาวคลื่นหรือว่า1แลมดาถูกไหมถ้าเกิดว่าลากจากท้องคลื่นไปท้องคลื่นแล้วก็จะเรียกว่าเป็นอะไรนะ 1 ความยาวคลื่นเหมือนกันถูกไหมโอเคนะ โดยที่ความยาวคลื่นเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละของ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแต่ละชนิด ความยาวคลื่น 1 ความยาวคลื่นเนี่ยชนิดแรกอาจจะเป็นความยาวเท่านึงอาจจะ200 นาโนเมตร อีกชนิดหนึ่งอาจจะ800 นาโนเมตร ก็จะไม่เท่ากัน โอเคนะ โอเคนะ อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราควรจะรู้ไว้ โอเคนะ ทีนี้เรารู้จักคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไปแล้วใช่ไหม เราก็มารู้จักสเปกตรัมของแม่เหล็กไฟฟ้าบ้าง อันนี้พี่เอามาจากหนังสือกระทรวงเลย หนังสือกระทรวงหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย หนังสือกระทรวง หน้าที่ 14 ก็จะมีรูปอันนี้ให้ดูเหมือนกัน โอเคนะ นี่ก็เป็นเนี่ยรูปความยาวคลื่น โอเคนะ ก็เป็นรูปสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้าที่พี่เอามาให้ดู ถ้าเป็นสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย สเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้าต่างจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ายังไง ก็คือสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันจะประกอบด้วย คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่มีอะไร ที่มี ความยาวคลื่นต่างๆกัน โอเคนะ ไหนเราลองดูซิ น้องๆลองเห็นจุดนี้ไหม จุดนี้เนี่ย ตรงรังสี อันนี้อ่านว่ารังสีแกมมานะ รังสีแกมมา คลื่นเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างนี้ โอเคนะ ส่วนดูตรงคลื่นวิทยุ อันนี้คลื่นวิทยุ คลื่นมีลักษณะเป็นอย่างนี้ พี่ถามหน่อยระหว่างแกมมากับวิทยุ อันไหนความถี่มากกว่ากัน งงไหมงงไหม อันระหว่างแกมมากับวิทยุอันไหนความถี่มากกว่ากัน ความถี่ เราก็ต้องมาดูว่าภายใน1วินาทีเนี่ย ภายใน1วินาทีเนี่ย ความถี่ของแกมมาเนี่ยมันกิ๊ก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 แสดงว่าใน1วินาทีเนี่ยแกมมาก็จะน่าจะได้ความถี่หลายๆลูกมากๆถูกไหมในขณะที่วิทยุเนี่ยใน1วินาทีวิทยุก็ค่อยๆไปแบบดึง ดึง ดึง ฉะนั้นความถี่เนี่ยของแกมมาก็ควรจะมีค่ามากกว่า วิทยุถูกปะ ถูกไหมดูง่ายๆเลยตามปกติ ทีนี้เรามาดูความยาวคลื่นบ้าง ความยาวคลื่นเนี่ย ความยาวคลื่นคืออะไรนะวัดจากสันคลื่นมาสันคลื่นใช่ไหมอันนี้คือความยาวคลื่นของแกมมาเล็กกระจี๊ดหนึ่งเท่านี้ถูกไหมเพราะสันคลื่นอันนึงอยู่ตรงนี้อีกอันนึงอยู่ตรงนี้ก็เล็กกระจี๊ดหนึ่ง ถ้าวิทยุเนี่ยก็คือวัดจากสันคลื่นมาสันคลื่นทั้งนั้นความยาวคลื่นเนี่ยอะไรจะเยอะกว่ากัน ก็คือวิทยุ จะมากกว่าแกมมา โอเคเนอะดังนั้นเนี่ย มีความถี่ที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะมีสมบัติที่แตกต่างกัน อันนี้ก็คือจะเป็นรังสีแกมมาเนี่ยก็จะเป็นรังสีที่มีความถี่สูงสูงรองลงมาก็จะเป็นรังสี X แล้วก็จะเป็นอัลตราไวโอเลต UV ที่เรารู้จัก ต่อมาไอ้ตรงสีรุ้งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น visible light visible light ก็คือแสงที่เรามองเห็นได้ก็เป็นม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงต่อมาก็จะเป็นอินฟราเรดที่เราเรียกว่า IR โอเคนะแล้วก็ไมโครเวฟ ไมโครเวฟแล้วกันไมโครเวฟโอ้ยเขียนไม่พอโอเคนะแล้วก็สุดท้ายความถี่ต่ำสุดก็คือวิทยุ ถ้าความถี่ต่ำสุดแสดงว่าความยาวคลื่นต้องทำไมนะต้องมากสุดถูกไหม จำไปแกมมาเอ็กซเรย์ UV แสง IR ไมโครเวฟวิทยุแกมมา X UV แสง IR ไมโครเวฟวิทยุแสงนี้ก็คือแสงที่เรามองเห็นปกตินะ แสงที่เรามองเห็น อันนี้คือเรามองเห็นอันอื่นนอกจากแถบสายรุ้งนี้เนี่ยเราจะมองไม่เห็นหมดเลยโอเคนะแกมมา X UV แสง IR ไมโครเวฟวิทยุแกมมา X UV แสง IR ไมโครเวฟวิทยุแกมมาคือความถี่สูงวิทยุคือความถี่ต่ำแกมมาคือความยาวคลื่น สั้นหรือยาวสั้นวิทยุคือความยาวคลื่นยาวถูกไหม โอเคนะอุ้ยตายแล้วของตกโอเคนะอันนี้ก็จะเป็น คร่าวๆเกี่ยวกับสเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพวกนี้เนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับอะตอมที่โบจะไปศึกษาต่อไปเลย โอเคนะลืมจำด้วยม่วงอันนี้ก็คือม่วงฝั่งนี้คือแดง อย่าลืมกลับไปท่องมานะเด็กๆโอเคนะงั้นพี่ผ่านได้เปล่า ผ่านได้เปล่ารู้แล้วนะสเปกตรัมคืออะไร ผ่านนะ โอเคนะ ผ่านนะ ผ่านแล้วถึง โอเค ทีนี้เนี่ย พี่ จะเอามาให้ดูว่า มีคนที่ชื่อแม็กซ์พลังเนี่ยเขาทำการทดลอง เพื่อที่จะศึกษาเกี่ยวกับพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า กับค่าค่าหนึ่งที่เป็นค่าเฉพาะตัวที่พี่เคยบอกไปเมื่อตะกี้นี่เอง โอเคนะ ไหนน้องเด็กพอจะเดาได้หรือเปล่าว่าพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะแปรผันตรงตามอะไร ตามความถี่ ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยที่ ความถี่เนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์นิว อันนี้คือตัวนิวนะ อ่านว่านิว นิว มันเป็นสัญลักษณ์กรีก มันจะคล้ายๆตัว V แต่ว่าแบบ ต้องมีตูดงอนๆนิดนึงอ่ะอันนี้คือตัวนิว โอเคนะ อ่านว่านิว บางครั้งก็อาจจะใช้สัญลักษณ์ F มาในฟิสิกส์ โอเคนะ ก็ใช้แทนความถี่ได้ ความถี่แทรกนิดนึง หน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็น เขาบอกว่าเป็นจำนวนครั้งจำนวนลูกต่อวินาทีใช่ไหมดังนั้นก็จะหน่วยเป็น1ส่วนวินาทีหรือเฮิร์ตซ์นั่นเอง เราเคยฟังวิทยุป่ะ วันนี้สวัสดีครับผม 99.5 เมกะเฮิรตซ์อะไรประมาณนี้ก็เป็นชื่อความถี่ของคลื่นวิทยุ ประมาณนั้น โอเคดังนั้นเราก็จะสามารถเขียนเป็นสมการได้ เราบอกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะทำไมนะ จะ แปรผันตรงใช่ไหม แปรผันตรงนี่ได้ของเล่นมาใหม่ ของเล่นอันนี้นะคะเป็นสีเทียน พี่ชอบมาก พี่ชอบจะใช้ตอนแบบสอบแบบวิชาเลคเชอร์ที่มันแบบวิชาที่ต้องแบบจำเข้าไปเยอะๆเนี่ยก็ใช้สีเทียนอันนี้ มีความดีงามมาก โอเคนะ จะแปรผันตรงตามนิวถูกไหม ดังนั้นเราเคยเรียนว่าสมมุติว่า e แปรผันตรงตามนิวจะสามารถเขียนได้ว่า e เท่ากับ ค่าคงที่คูณกับนิวใช่ไหม ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยค่าคงที่เราจะเรียกมันว่าค่าคงที่ของพลัง h ค่า h โอเคนะ h เราจะเรียกว่าเป็นค่าคงที่ ของพลัง พลัง เพราะว่านายที่ชื่อแม็กพลังเนี่ยเป็นคนคิด ความสัมพันธ์อันนี้ โอเคนะ เขียนว่า e เท่ากับ h คูณกับนิว โอเค โอเค ดังนั้นแสดงว่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่สูงก็จะมีพลังงานที่ สูงด้วยถูกไหมแล้วถ้าเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีพลังงานต่ำขอโทษค่ะที่มีความถี่ต่ำก็จะมีพลังงานที่ต่ำด้วยถูกไหมดังนั้นถ้าพี่ถามว่าแกมมารังสีแกมมามีพลังงานสูงหรือต่ำ เฮ้ยจำไม่ได้เอาใหม่เดี๋ยวมาใหม่รังสีแกมมามีพลังงานสูงหรือต่ำคะ ให้โอกาสดูอีกรอบ รังสีแกมมามีพลังงานสูงหรือต่ำ มีพลังงานไหนนะ มีพลังงานสูงถูกไหมเพราะว่ามีความถี่สูงพลังงานก็ต้องสูง วิทยุก็จะต้องมีพลังงานที่ต่ำถูกไหมโอเค ทีนี้อ้าวจะมีอีกสมการหนึ่งที่เป็นสมการที่ เชื่อมระหว่างความถี่และความยาวคลื่นถ้าสมมุติเราบอกว่า ถ้าความถี่ e แปรผันตามความถี่ เราจะรู้ไหมว่า e แปรผันหรือแปรผกผันกับความยาวคลื่น ความถี่มากความยาวคลื่นสูงหรือต่ำ ความยาวคลื่นต่ำถูกไหมดังนั้น e ก็จะแปรผกผันกับ1ส่วนความยาวคลื่นด้วยเช่นกัน โอเคนะ โดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยในฟิสิกส์เนี่ยเราจะต้องรู้สมการสมการหนึ่งก็คือ c เท่ากับแลมดาคูณกับนิว โอเคนะ สมการนี้ c เท่ากับแลมดาคูณกับนิว ซึ่งอันที่จริงแล้วมันก็คือ นิวเท่ากับ c ส่วนแลมดานั่นแหละ โอเคนะ ก็คือเป็นตัวบอกว่านิวแปรผันตรงกับ1ส่วนแลมดา โอเคนะโดยที่ c เนี่ยคือค่าคงที่ มีค่าเท่ากับความเร็ว หรืออัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่รู้ป่ะ3คูณ10ยกกำลัง8เมตรต่อวินาที โอเคนะ ดังนั้นนอกจากเราจะเขียนได้ว่า e เท่ากับ h nu แล้ว เราสามารถเอา nu เข้าไปแทนในนี้ได้ป่ะ ก็จะได้ว่า e เท่ากับอะไรอีก hc ส่วนแลมดาก็ได้ โอเคนะ ก็จะต้องมี2สูตรที่ควรจะจำ e เท่ากับ h nu หรือว่า e เท่ากับ hc ส่วนแลมดาน้องๆบอกพี่คะมายังไง นี่ไงน้องเอา nu เท่ากับ c ส่วน เข้าไปแทนในสมการนี้ โอเคนะ ก็จะได้เป็น e เท่ากับ h nu เท่ากับ sc ส่วนแลมดา โอเคนะโดยที่ค่า h ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ 6.626 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 จูล second ถามว่าต้องจำไหม ก็อันที่จริงไม่ต้องจำก็ได้ เพราะว่าในข้อสอบเขามักจะให้มาเสมอ แต่ว่าก็ถ้าใครที่ สมองเหลือจำได้ก็จำไป แบบพี่ก็ใช้ คือพี่ไม่ได้ตั้งใจจะจำหรอก แต่ว่ามันถึงแบบ คือมันใช้บ่อยมากๆ ก็เลยบังเอิญจำได้ โอเคนะ ก็ถามว่าต้องซีเรียสว่าต้องจำได้ไหม ก็ไม่จำเป็นที่ต้องจำได้ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ควรจะจำได้นะ อันนี้3คูณ10ยกกำลัง8เนี่ยควรจะจำได้ โอเคนะ มันคืออะไรนะ คือความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โอเค สำหรับแม็กซ์พลังก็จะประมาณนี้
โหลดแอป Nestle School กันได้แล้วนะคะ ดูความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ
เป็นไงเลขฐานอันไหนที่เลขฐานเหมือนกันบ้าง เลขฐานมีอะไร2ตรงนี้ถูกไหมแล้วก็มี